ส่วน Active Learning เราสามารถไปประยุกต์ใช้ถ้าสมมุติระดับโตขึ้นไป มันคือเหมาะสมกับวิชาไหนบ้างอย่างไรฮะ
จริงๆแล้ว Active Learning เนี่ยใช้ได้ได้ได้ทุกวัยเลยนะคะ แม้กระทั่งคนที่อายุเยอะๆเนี่ยก็ใช้ได้นะคะ
อือฮึ
เพราะว่า Active Learning เนี่ยหัวใจมันของมันจริงๆก็คือว่าการเรียนรู้แบบกระตือรือร้น
อือฮึๆ
การเรียนรู้ตามความสนใจของเราการเรียนรู้ด้วยด้วยการลงมือปฏิบัตินะคะ
ครับ อือฮึ
ซึ่งทุกคนเนี่ยจะเรียนรู้ได้ดีก็คือได้มีการลงมือปฏิบัติ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นคนที่โตเนี่ยเขาจะมีช่องทางการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน
ครับ
เนื่องจากเขามีประสบการณ์มากขึ้นอย่างเช่นการได้อ่านมากขึ้นได้มีการประมวลผลการวิเคราะห์
อืม ครับ อือฮึ
แล้วก็
ครับ
การแลกเปลี่ยนระหว่างเพื่อนได้มากขึ้น
งี้ที่จะบอกได้ไหมครับว่า Active Learning นี่เหมาะสำหรับวิชาทางด้านวิทยาศาสตร์อย่างเดียวหรือว่าเหมาะกับคณิตศาสตร์ไหมเหมาะกับภาษาไหม
อ่าต้องตอบว่าทุกวิชาเลยนะคะ ทุกวิชาเนี่ยสามารถจะเรียนได้
ทุกวิชาเลยเหรอครับ
อย่างเช่นเรียนภาษาไทยเนี่ย
ครับ ครับ
เรามีการ active learning ก็คือเรียนด้วยความสนุกสนานเรียนด้วยการกระตือรือร้น
ยังไงครับ
อย่างเช่นว่าถ้าเราเรียนในห้องเรียนเรียนแค่ภาษาไทย อย่างเช่นการเรียนวรรณคดี
ครับ อือฮึๆ
เรียนนิราศนะคะ
ครับ
เราก็เรียนในห้องเนี่ย แต่ถ้าเรา active learning เนี่ยเราพาเด็กเข้าไปดู ไปทัศนศึกษา
ครับ
ไปดูสถานที่จริง แล้วก็ไปช่วยกันในการสร้างเรื่องราวต่างๆ
อือฮึ
มีการทำละครมีการทำต่างๆ
ครับ
ที่ให้เด็กเนี่ยได้ได้มีการกระตือรือร้น แล้วก็เรียนรู้แบบ
อ๋อ
วิถีธรรมชาติของเขา
คือแทนที่จะถามตอบธรรมดาให้มีการกระทำอะไรบ้างอย่างงี้เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าลูกของเราเนี่ยเหมาะกับการ
ค่ะ
Active Learning ในรูปแบบของการละครการเขียนการอ่านการฟังการเล่นดนตรีเราจะเราจะเรียนรู้จากไหนยังไงครับ
ค่ะ คือเราเป็นเป็นคุณครูเราเป็นพ่อแม่เนี่ย
ครับ
เราก็จะต้องมีการสังเกตธรรมชาติของเขา
อือฮึ
นะคะ ธรรมชาติของเขาแล้วก็ลองดูถ้าเขาไม่ชอบแบบเนี้ย
ครับ
เขาเสนอเราได้ไหมมีการพูดคุยกันว่าเขาชอบแบบนี้หรือไม่เราก็มีมีทางเลือกหลายๆทางให้เด็กเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขาจะคิดด้วยตัวเขาเองอย่างเดียวเนี่ยเขาอาจจะยังนึกไม่ถึง
อ๋อ ครับ ครับ เสนอเสนอซึ่งคุณพ่อคุณแม่มีส่วนอย่างยิ่งนะครับในการสร้างให้เด็กเรียนรู้ด้วยตัวเองผ่านทาง Active Learning ที่ว่านี้แต่ว่าต้องต้องรู้นะครับว่าลูกของเราเนี่ยชอบแบบไหน
ค่ะ ชอบแบบไหน
ถ้าถ้าเขาเรียน Active Learning เรียนรู้แบบนี้โดยที่เรียนในสิ่งที่เขาไม่ได้ถนัดไม่ค่อยชอบมันจะมีผลยังไงบ้างครับในสิ่งที่ลูกอาจจะไม่ชอบเงี้ยครับ
เราเรียกว่าการผสมผสาน
ครับ
นะคะ ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็รู้ว่าอย่างเช่นการเล่นกีฬาเนี่ยเราจะพบว่าเด็กบางคนเนี่ยเด็กผู้หญิงบางคนบางคนชอบมากเลย
อืม ชอบมาก บางคนไม่ชอบเลย <chuckles>
บางคนไม่ชอบเลยแต่แต่ว่าเรารู้คุณเราเป็นคุณครูหรือว่าเราเป็นพ่อแม่เนี่ยเรารู้ว่าการออกกำลังกายการพัฒนาการเรื่องกล้ามเนื้อมัดเล็กเป็นเรื่องสำคัญนะคะแล้วก็
ครับ อ๋อครับ
หรือว่าเรื่องของภาษาเรื่องของดนตรีเนี่ยเราเรื่องเราเป็นคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญ
อือฮึ ครับ
นะคะเพียงแต่ว่าบางครั้งวิธีการเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ยังไม่ถูกใจเขาเราก็ต้องมีการปรับ
อืมอืม ครับ
บางอย่างแต่ว่าก็ยังคิดว่ายังอยากให้
ครับ
มาตรฐานหรือว่าสิ่งที่เราจะมอบให้กับเขาเนี่ยยังอยู่
ครับ
เพียงแต่ว่าเราจะเปลี่ยนวิธีการของ Active Learning เพราะว่าวิธีการของ Active Learning เนี่ยมีหลายอย่างนะคะ
นั่นแสดงว่าในทุกหมวดหมู่วิชาที่เป็นสิ่งที่นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ผ่านทาง Active Learning แต่ว่าต้องเลือก
ต้องเลือกวิธีการ
กระบวนการว่าหรือว่าวิธีการที่จะเหมาะเหมาะกับลูกของเรา
ใช่ค่ะค่ะ
ต้องดูพฤติกรรมของลูกเราด้วยนะฮะทีนี้การการการเรียนรู้แบบ
ค่ะ
Active Learning เนี่ยก็จะบอกว่ามันไปเกี่ยวพันกับการทำงานของสมอง คุณพ่อคุณแม่จำเป็นจะต้องเรียนรู้กระบวนการทำงานของสมองของลูกด้วย
ใช่ค่ะ
มันเกี่ยวพันกันยังไงครับ
ใช่ค่ะ คือเด็กเล็กมากๆเนี่ย ความประทับใจของเขา
อือฮึ
นะคะ ก็คือความสนุก ความสนุกและการได้ลงมือทำ
อืม
การมีเพื่อนได้เล่นได้เรียนรู้ด้วยกันเนี่ยนะคะ
ครับ
การทำ Active Learning เนี่ยมันก็คือว่าที่มันจำได้ เพราะว่ามันสนุก มันประทับใจ
ฮะ
แล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งค่ะ เมื่อเราสนุกเราประทับใจ เราอยากจะต่อยอดในการเล่นตรงนี้ให้มากขึ้นนะคะ
อื มแล้วเราสามารถสอดแทรกเข้าไปได้ไหมครับว่าอ๋อมันเป็นอย่างงี้เพราะอย่างงี้ไงเพราะมันเป็นแบบนั้นเพ้ราะอย่างนั้นไงคือสอดแทรกความรู้เข้าไปในกระบวนการที่เขาเล่น
ได สอดแทรกความรู้
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ครับ
ที่ ที่อยากจะชักชวนคุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่มาก็คือว่ากระบวนการตั้งคำถาม
ครับ หมายถึงเราเป็นคนตั้ง
เราเราเป็นคนเรา เราไม่ต้องถามตรงแบบถามจี้จน
ครับ
เอ๊ะ กำลังเล่นอยู่แล้วมาถาม ถามอยู่นั่นแหละ
<laughs> เออๆๆเราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราก็ถามตรงนั้น
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า คือเราถามหนึ่ง
หรือยังไงครับ
เราถามเพราะว่าเราจะชวนให้เขาสังเกต
อ๋อ
เราถามเพื่อที่จะให้เขารู้จักวิเคราะห์เปรียบเทียบแต่ว่าเราไม่ได้ถามแบบจี้
อืมๆๆ
แล้วก็ไม่ได้ถามแบบบีบคั้น
อืมๆ อืม
นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากสำหรับคุณครูนะคะ
ครับ
บางทีเด็กตอบมาเนี่ย เป็นคำถามที่บีบคั้นจิตใจเด็กแบบ โอ้โห เด็กจะต้องพยายามตอบเพื่อให้ได้คำตอบที่ดีที่สุด
ต้องไปหาข้อมูลซึ่งเด็กไม่ไม่ไม่สามารถอะฮะ
ใช่เราบอกเอาหนูเก่งมากเลยที่หนูเห็นอย่างเงี้ย หนูเห็นอะไรอีกไหม คือเป็นการชี้ชวนให้เด็ก
สังเกตอ๋อ
สังเกต ดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งในการให้ความรู้ก็คือการกระตุ้นคำถามที่พัฒนาเรื่องกระบวนการคิดความคิดสร้างสรรค์หรือการเป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยๆอะค่ะ
ครับ อืมนี่ก็สามารถที่จะสอดแทรกเข้าไปเพื่อเพิ่มการเรียนรู้การสังเกตการจดจำการกระ
ใช่